สายแสงศูนย์สีทอง ส่องท่าฟ้า ส่องสู่ล่าอุ่นไอแผ่ไพศาล ดุจประชาชาวไทยได้เบิกบาน อุ่นดวงมารด้วยมหาบารมี แห่งองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผสกทั่ว พึ่งบุญอุ่นเกสี ศูนย์รวมใจไทยทั่ว ปฐพี ทุกชีวีอิงอุ่นพระบุญญา ทะทรงเป็นแสงทองส่องชีวิต ทรงปลูกฝังความคิด จิตอาสา ทศพิธราชธรรมทะนำมา ปกเกล้าปวงประชาสุขสราน 28 กรกฎามหาฤกษ์ ม่านฟ้าเบิกปรีเปรมเกษมสาร ทวยเทพไทยเทวันชั้นพิมาน ดลบันดาลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางถีวิชยามีชูวรพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 2 สงขลา พร้อมด้วยคณะครูบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 2 สงขลา